เปิดภาพถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมวลน้ำมหาศาลล้นทะลักท่วมทั่วพื้นที่อุทยาน เช้าวันนี้ 11 กันยายน 67 เพจอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนได้เปิดภาพน้ำท่วมระบุว่าสถานการณ์เช้านี้ ระดับน้ำในถ้ำหลวงไหลล้นออกมาท่วมด้านนอกไปจนถึงทางเข้าอุทยาน และภาพนาทีมวลน้ำไหลเชี่ยว พร้อมข้อความระบุว่าวันที่ 11 กันยายน 2567 มวลน้ำด้านในถ้ำหลวงไหลทะลักออกมาจากปากถ้ำ หลังจากโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และขอให้คนในพื้นที่ผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างปลอดภัย สำหรับอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนเคยเป็นข่าวดังทั่วโลกเมื่อปี 2561 จากเหตุการณ์ครูฝึก และนักฟุตบอล 13 ชีวิต ที่หมูป่า เข้าไปติดอยู่ในถ้ำจนกลายเป็นปฏิบัติการกู้ภัยระดับโลก ซึ่งต่อมามีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ขอบคุณข้อมูลอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน